เจ้าเลรัฐบาลปัวประกาศครม.อนุมัติหญ้าเยียวยาเกษตรกร ได้ผลกระทบโควิดเก้าจั่ว รัฐบาลเหนียวปังหญ้าอีเหม่งจื้อต่ออีครัวเรือน
Nhớ rong ít trồng phân gì rong xa cho tao luôn chứ mẹ số lên cho tù.
เจ้าเลรัฐบาลปัวประกาศครม.อนุมัติหญ้าเยียวยาเกษตรกร ได้ผลกระทบโควิดเก้าจั่ว รัฐบาลเหนียวปังหญ้าอีเหม่งจื้อต่ออีครัวเรือน แบ่งเตโอเปลีตั้งแต่ลู่จื้อลินดูมุงจูลู่ช่างลินดู โอโจเป้เส่งจอคือโปโอเกษตร โปโยโอนเดาเลจังโปซุสเลเตาหญ้า อีเหม่งจื้อมุงสือ ตั้งเจ้าโจโปลู่ชื่อเหอหนัว ฮาโปปจูมุงจันสำนักงานเกษตรอำเภอ สำนักงานเกษตรอำเภอโปมั่วอีจันดอยตัวหาตาจอคืออยู่เตาหญ้ามั่วเป๊ะเปอที่อียอจอ เกษตรกรคือปรับปรุงข้อมูลเกษตรกรสุดชัวยง โอโจเมเลสถานะยอชงออเซงจีปัวจอจออสู่ออเซงจีปัวจอจอเป้ จอหนัวเตจีจูมงจังสำนักงานเกษตรอำเภอ ยอเม่มั่วสมุดบัญชีธกส ฮาเตจอหนัวเตเม่ย่อเปเจตอนย่างเงาซื้อวิเจ้าของอัตราสำนักงานเกษตรอำเภอโป้ยิ่ง ส่งเมเลเอกสารฮะส่งเมเลสิบโมงตังเลยเม่ย่อตอนย่าซื้อแต่เม่ย่อเตาย่า ยอไม่ผ่านเงื่อนไขคือรัฐบาลพวกกำหนดแต่ไม่เหยาเตาหญ้าไม่จีจูมุงยาอำเภอ เมโนตาเอโยใจหญ้าเลยจัง สำนักงานเกษตรกร พวกชี้แจงตัวหัตตาวิธีใจหญ้ายอใจเลยคือชุดชงคือรัฐบาลสั่งตัวปั้งอยู่แต่คงลงคือเกิดความเสียหายตามภัยธรรมชาติ ชัวชัวชง เปิดที่อ้อยจอคือจีเคยปรับปรุงข้อมูลโอโจข้อมูลจีเป็นปัจจุบันใส่เตาหาตา ยางตังลูตั้งแต่ช่วงออเซงจีปัวจีจนจั่ว มงจูโจออเซงจีปัวจอจออี้อยู่จีเคยปรับปรุงข้อมูลเล่โอโจอยู่ในข้อมูลจีเป็นปัจจุบัน ถ้าสือมาอยู่ยิ่งเตาจอคงลงจะต่อเต้เหล่า หาอยู่ได้รับผลกระทบตาตา แต่สำนักงานเกษตรกรอาตาเม่ยจูมดาวน์โหลดแบบคำร้องทบกศูนย์หนึ่ง เตาโจตุลิงเลยตูเว็บไซต์คือกู เตามัวแปดโจหูใต้คลิปหนัวนั่นคือแม่เตาโหลดแบบทบกศูนย์หนึ่งตั้งรู้เลยแม่อยู่จู่เจ้ามุงกรอบรายละเอียดก็ครบถ้วน เท่าคือแม่กรอบรายละเอียดครบถ้วนต่างเลยแม่จู่เจ้ามุงจอผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรอง เท่าคือผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรองต่างแต่แม่นงผู้ใหญ่บ้านอาตาสำนักงานเกษตร ปัวหากว่าอยู่จอดรายเอกสาร หนัวเจ้ามุงส่งโจขอตือแต่ผู้ใหญ่บ้านอยู่คาแม่วิเจ้าขอดานผู้ใหญ่บ้านตู้ตามมงประชุมตันรูเลอหนึ่งยังอยู่ป้าอาตาเจ้ามุงส่งโจขอตือ Pawg thib peb yog cov เกษตรกรรายใหม่ los yog cov เกษตรกร kws tsis kheev ขึ้นทะเบียนเกษตรกร hlo ib zag le. Tab sis mas yus tau cog qoob loo rua tom teb, yus le qoob loo tom teb cog laib kaum tsib nub lawm. Cov nuav tes เข้าหลักเกณฑ์ kws puab yuav pub nyaj. Cov เกษตรกรรายใหม่ nuav yuav tsum moog yuav tsum moog ขึ้นทะเบียนเกษตรกร ภายในวันที่ kaum tsib lub tsib hlis ntuj xyoo ob txhiab tsib puas rau caum peb nuav. วิธีขึ้นทะเบียน yog yus moog download แบบคำร้อง ทบก ศูนย์หนึ่ง raws le paab pawg thib ob. Thaum kws mej download ทบก ศูนย์หนึ่ง lug, mej lug กรอกรายละเอียด kom taag, thaum กรอกรายละเอียด taag, tes coj moog rua ผู้ใหญ่บ้าน เซ็นรับรอง has tas yus tau cog qoob loo tag. Thaum kws ผู้ใหญ่บ้าน เซ็นรับรอง taag, tes mej noog ผู้ใหญ่บ้าน has tas yuav coj moog xoom los yog coj moog xaa rua leej twg, tes ผู้ใหญ่บ้าน yuav qha rua mej, vim rua qhov tas ผู้ใหญ่บ้าน tau moog ประชุม taag lug lawm, สำนักงานเกษตรกร puab yeej qha rua ผู้ใหญ่บ้าน lawm has tas yuav coj moog xoom rua leej twg. Thaum kawg nuav kuv vam hab ca sab has tas kuv clip video nuav yuav paab tau mej tsis ntau los tsawg. Ua tsaug ntau rua mej qhov kev txhawb nqa kuv. Ua tsaug ntau.